รื้อออกมาเครื่องของ Demon เหมือนกับของ Honda เลยนะคะ ปะเก็นก็สามารถใช้กับของเวฟร้อยยี่สิบห้าอ่ะได้ยินเสียงช่างบัตรช่างบัตรบอกว่าใช้ของเวฟร้อยยี่สิบห้าได้นะคะ
Parece blanca, parece morena, si te agarro, yo te agarro, te llevo pa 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 el carajo. Y que lo que. Póselo en la cara, guay.
สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกับ channel ของหนิง NSPมอเตอร์ อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหนิงก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดู Demon ของหนิงบ้างนะ คือ Demon หนิงเนี่ยมันมีอาการเหมือนแบบว่า เดี๋ยวขอขยับไมค์แป๊บ คือ Demon เนี่ยมันเวลาเราขี่ไปอย่างเงี้ยมันเหมือนไม่มีแรงละ มันก็เลยรู้สึกว่าจะได้เวลาเปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วนะคะ อาการแบบแผ่นคลัตช์หมดอย่างเงี้ยมันเป็นแบบว่า เวลาเราขับไปเกียร์สูงขึ้นเกียร์เริ่มเข้าเกียร์สามเกียร์สี่อย่างเงี้ยมัน อ๋อพอเข้าเกียร์สามเกียร์สี่แล้วมันไม่มีแรงแล้วมันมีแต่เสียงรถนะคะ และนี่ก็คือแผ่นคลัตช์ของ Demon จะบอกว่าแผ่นคลัตช์ Demon เนี่ยเหมือนกับของ Honda เลย รื้อออกมาเครื่องของ Demon เหมือนกับของ Honda เลยนะคะ ปะเก็นก็สามารถใช้กับของเวฟร้อยยี่สิบห้าอ่ะได้ยินเสียงช่างบัตรช่างบัตรบอกว่าใช้ของเวฟร้อยยี่สิบห้าได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่อง Demon ดีกว่านะคะ ว่าเหมือนของเวฟร้อยยี่สิบห้าจริงไหมนะคะ ถ้ามันเหมือนก็สบายเลยเราสามารถที่จะหาอะไหล่เปลี่ยนได้ง่ายนะคะ ในกรณีแบบว่าอย่างเงี้ยแผ่นคลัตช์หมดอะไรแบบนี้นะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันมันเป็นยังไง ตอนนี้สงสัยอะไรอ่ะ
มันฟรีเยอะเกิน
ฮะ
<coughs> มันฟรีเยอะเกินแล้วมันดับ
มันฟรีเยอะเกิน ดูซิฟรีเยอะเกิน
เหมือนมันจะไม่ล็อก ความห่างมันเยอะเกินตัวตัวคลัตช์คลัตช์กำลังกับฐานมันเนี่ย เวลาจับมันดูแปลกๆมันมันมันห่างเยอะเกินมันกับมันจะรูด
ถ้าขี่ไปอ่ะ มันจะเป็นยังไงหรอ
ถ้าคลัตช์ตัวนี้ไม่เกาะมันก็สตาร์ทไม่ได้ สตาร์ทมือไม่ได้ <coughs> มันไม่เกาะ เดี๋ยวถอดดู
ก็เดี๋ยวจะถอดดูก่อน แต่ก็คืออาการสตาร์ทตอนนี้มันยังไม่เป็นอะไร มันก็ยังสตาร์ทง่ายอยู่นะ
สตาร์ทได้ปกติ สปริงมันหายไปแล้วหนึ่ง
ฮะ
สปริงไม่มีเลย
เอาแล้วนี่ถ้าไม่ได้ถอดก็ไม่รู้นะเนี่ย
สปริงมันวิ่งไปวิ่งมามีตัวอย่างว่า
แต่ทำไมสปริงไม่มีมันก็ยังสตาร์ทได้ปกติ
มันสตาร์ทได้มันเป็นเกาะบางครั้งไง มันไม่ได้เลื่อนเลยมันมันเดี๋ยวหมุนไปเรื่อยแล้วก็ไปหาจังหวะที่มันเกาะของมันเองเนี่ยมันเกาะได้เนี่ย
แล้วเราจะเอาสปริงของอะไรมาใส่นะคะ
เอาเวฟ
ฮะ
เวฟใส่ได้
เว็บใส่ได้ เดี๋ยวมาดูกันมาเทียบดูกัน เอาพอดีมีรถเข้ามา LS LS สายคลัตช์ขาดนะคะ มาเดี๋ยวส่องไฟให้ อ่ะ
อืม เขากำลัง สายคาดขาด ใช่หัวใหญ่จังเลย
เขานะคะ แต่ว่าตอนนี้ในร้านมันเหลือสายคลัตช์ของ เอ้ย อันนี้มันสายคันเร่ง <laughs> หยิบผิด เหลือสายคลัตช์ของไหนอะ เมื่อกี้
มีแต่ไม้มีเส้นเดียว
เหลือแต่สายคลัตช์ของไนท์ เส้นเดียว ของไนท์นี่มันยาวกว่า อ๋อ อันนี้ก็คือจะตัดสายให้มันสั้นลง แล้วใส่กระป๋องเดิมเหรอ
เดี๋ยว
ฮะ
อืมใส่บอกเลย
ตัดสายสั้นลงแล้วใส่ปลอกเดิม แล้วก็เอาหัวเนี้ย มาหนีบสายแทนใช่ปะอ๋อ เข้าใจแล้ว <laughs> อ่า ไปดูดึงเอาไส้ในออก แล้วก็มาใส่กับอันเดิม ยาวเยอะ ยาว ยาวเยอะเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปตัดอีกรอบ ก็จะต้องใส่เข้าไปในรู อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรเนี่ยที่ลองเนี่ยเขาเรียกว่า
ตัวล็อกตัวล็อกสายคันเร่งเลยนะ
เขาเรียกว่าตัวล็อกสายคันเร่ง
สายคันเร่งสายเบรกสายคลัตช์ล็อกไว้หมด
มันจะมีขนาดเดียวปะ
มีเล็กกว่านี้ก็มี
แล้วนี่เขาเรียกว่าขนาดไหนเนี่ย
ขนาดใหญ่
ใหญ่
มีเล็กกับใหญ่มีสองขนาด
อ๋อ
มีเล็กกว่านี้กับใหญ่กว่าใหญ่เท่านี้นะ อันนี้ไว้ล็อกสายคลัตช์ ตัวเล็กที่ล็อกสายคันเร่งนี่มันใหญ่เล็กกว่ากัน
มันจะมีสองขนาดเล็กกับใหญ่ โอเคเรียบร้อยคราวนี้ก็จะได้สายเท่ากับขนาดของเดิมแล้ว
ครับผมเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ วเรียบร้อยแล้วค่ะ
ร้อยร้อยสี่สิบบาทครับผม
ก็ไปได้ยาวๆ <laughs> ติด
อ่า
พิมพ์แค่นี้เดี๋ยวก็ขึ้นเลย
YouTube ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเลย เดี๋ยวจะไปดูนะน้อง
<laughs> ได้ค่ะ
โอเคเลย เดี๋ยวเข้าไปใน YouTube
ได้ค่ะ เข้าไปเลยค่ะ กดติดตาม
ได้ได้
แล้วก็กดลูกกระดิ่งด้วยนะคะ
ติดตามให้เดี๋ยว
ได้ได้ค่ะ ก็เราก็มาต่อของเราต่อ
เรื่องหกตัว มันจะเป็นลักษณะนี้
อ๋อ นี่คือสปริง มันจะต้องมีสปริงแบบนี้ คือมันจะต้องมีสปริงอย่างเงี้ย กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกตัว แต่ว่าของหนิงไม่มีเลยสักตัว มันหายไปไหน คลัตช์ก้อนนี่ก็เหมือนของเวฟเลยมะ
ร้อยยี่ห้าก็ตัวเก่าแหละน่าจะตัวเก่า
เออ
<coughs> เนี่ยได้เลย
คลัตช์ก้อนยังเหลือเยอะอยู่ เนาะ
ยังได้
ต่อมาก็จะเปลี่ยนลูกยางคลัตช์ก้อนนะคะ เหมือนเลยอ่ะเหมือนของฮอนด้า คราวนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าถ้ารถเราพังขึ้นมาอะไหล่จะหาไม่ได้ ลูกยางคลัตช์ก้อนใหญ่กว่าของ Honda เยอะเลย ใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะ ของ Honda ตัวนี้เดียวเองอะเอามาเทียบไซส์กันดิ ดูดิ ใหญ่บึ้มเลย สูงด้วยหนาด้วย
ได้อยู่
ได้ไหม
ได้ เช็คดู
อ่าใส่ได้นะคะใส่เลย ขณะนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มกว่าๆ ข้าวก็มาแล้วได้กินกับได้กินกับข้าวนี่รู้สึกว่าเริ่มหิวข้าว
แสบ
หิวข้าว
แสบท้องเลย
ก็จะเป็นแผ่นเหล็กแผ่นเหล็กตัวนี้ ตามด้วยแผ่นตัวเล็กตัวกลางแล้วก็ จะประกอบแล้ว ประเก็นเป็นของเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวไหน
นี่เป็นแทนเลย
ฮะ
ร้อยยี่ห้าตัวเก่า
ร้อยยี่สิบห้าตัวเก่า
ร้อยยี่ห้าเอส
ร้อยยี่สิบห้า เอส
เนี่ย
ชามคัดมันดูเงาแวบๆ
ไปล้างใหม่ เออ
เงาจังเลย และนี่ก็คือแผ่นคลัตช์ที่เราจะทำการเปลี่ยนไปใหม่ใส่ตัวใหม่เข้าไป มันใส่ของ Honda ได้แต่เราไม่ใส่เราจะใส่ของ Yamaha ห้าห้าแทน มีแหวนรองตัวในด้วย ใส่แหวนรองแหวนรองตัวในในชามคลัตช์ก่อน นี่นะคะ แผ่นคลัตช์ของ Spark ร้อยสิบห้าไอปะ
ร้อยสาม
เดี๋ยวนะ
ร้อย
Spark ร้อยสามห้า เล่นยกกระป๋องเลย แล้วก็ ตามด้วยแผ่นเหล็ก ทำไมแผ่นคลัตช์อันนี้จะต้องมีรูๆด้วยเนาะ
ตัวไหน
ไอ้แผ่นเหล็กเนี่ย
น้ำมันมันจะได้ไม่เข้ามาตรงนี้ไงน้ำมันจะได้เกาะจะได้ไม่ลื่นเนี่ย
อ๋อ เพราะว่าเห็นมันแปลก
มันทำ พอมันทำรูๆอย่างนี้มันก็จะคลัตช์ก็จะเกาะเกาะเพิ่มขึ้น
ๆอ๋อ
เหมือนคล้ายๆพวกกัดลาย บางครั้งจะเป็นบางยี่ห้ออย่างเหมือนกัน น่าจะเรียบ
อ่า ฝาปิดมี mark นะคะ รุ่นอื่นไม่มีอ่ะ
รุ่นอื่นไม่มีเราก็สามารถใส่เลื่อนได้เลย
แต่ว่าอันนี้มี mark นะ ของ Demon มี mark นะ นี่ mark ตรงฝา นี่นี่ตรงนี้ อ๋อ มี mark นะคะ อ่า ใส่ mark ให้ตรง mark ตรงมันก็จะตรง
ขอบคุณครับ
ประกอบข้างนอกได้ เพราะว่าลูกบล็อก เนี่ย ในกรณีที่แบบว่าบล็อกมันสามารถใส่เข้าไปในนี้ได้ มันก็สามารถประกอบได้ข้างนอกแบบ
ประกอบง่าย
มันก็ประกอบง่าย เครื่องมันเข้ากัน ถ้าเราปล่อยปุ๊บ
มันจะเร่งเยอะ
อ่า
เพราะว่าตัวนี้ถ้าใส่ไม่ตรงทีเสียงมันจะไม่ค่อยเงียบอันนี้ตัวตัวเฟืองซับเสียงตัวนี้ ถ้าใส่มาร์กไม่ตรงบางบางคันมันจะมีเสียงดังดังคล้ายๆลูกยางคลัตช์ก้อนอ่ะ มันจะเขย่าเวลาดังมันจะดังก๊อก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 มันจะไม่ค่อยเงียบ
ถ้า
ถ้ารถเดิมถ้าเป็นรถเดิม
ถ้าเฟืองไม่ตรงกันเหรอ
ใช่ถ้ามาพวกเฟืองนี่ไม่ตรงคือตัวนี้มันเป็นตัวซับเสียงสปริงล็อกไว้ซับเสียงตัวล็อกข้างล่าง ในกรณีรถเดิมนะเราไม่ได้แต่งอะไร
บล็อกเบอร์ สิบแปด และที่หยิบมาคือเบอร์ ยี่สิบ คือน็อตเบอร์สิบแปดตัวแค่ไหนลองดูหน่อยนะ บางบางรุ่นก็เป็นสิบแปด บางรุ่นก็เป็นเบอร์ยี่สิบอ่ะ
แต่มันก็ใส่ได้
อันนี้คือเบอร์สิบแปด แต่เมื่อกี้ก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบถอดใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการเบอร์สิบแปดก็บอกได้ เพราะว่าที่ร้านก็มีเบอร์สิบแปด
เก็บตัวเลขก็เหมือน
อันเนี้ยเป็นบล็อกเบอร์ยี่สิบก็ใช้เมื่อกี้ก็ใช้ถอด ใช้เบอร์ยี่สิบถอดเอา แต่ว่าเราใช้บล็อกลมไง เฮ้ยอันนี้ตัวใหม่ที่ได้มาจากของถม
ตัวใหม่
ตัวนี้ตัวใหม่นะที่ไปคลองหนุ่มมาแล้วก็ได้มานะคะ ตัว ตัวปืนลม ปืนลมตัวนี้ตัว สองพันสี่ร้อยห้าสิบบาทจำราคาได้แม่นเลย ตัวนี้นะจะมีสามระดับเลยเนี่ย ซ้ายขวานะ ปรับได้สามระดับเลย
เบอร์หนึ่งก็ยังแรงอยู่
อันนี้ต้องเบาสุดเลยไหม
โอ้
อ่านได้แล้ว อันนี้ที่เห็นแบบ เลอะเลอะนี่ไม่ได้เลอะอะไรนะ เลอะจาระบีนะคะ เมื่อกี้ก็วางแป้นไปแล้วตามด้วยสปริง แล้วก็ตามด้วยเจ้าตัวลูกปืนสามตัวนะคะ มันก็วางไว้เข้าไปตรงๆได้เลยนี่
ช่องห่างระหว่างถ้าเราจำไม่ได้ก็ดูนะห่างห่างตรงนี้ ไอตัวเกรดผ้าผ้า ไอตัวเกรดแกนเกียร์เนี่ยกับไอชามคานเนี่ยมันจะห่างอยู่ประมาณ ช่วงเวลาเราเข้าเกียร์มันก็จะมาสีนี้พอดี
อืม
สีนี้พอดี
เมื่อกี้มองไม่เห็นมาร์ค แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยก็ต้องห่างกับเจ้าตัวชามคลัตช์ก้อนประมาณนี้แหละ เหรอ
ใช่ประมาณ ถ้าห่างกว่านี้ก็ไม่ได้มันจะเตะคานไม่ถึง เงียบกว่าเดิมเยอะเลย
เรียบร้อย คราวนี้เราก็ขี่ไปนครปฐมได้
เย่วิ่ง
<laughs> โอเค
บูท
ก็คลิปนี้ก็ต้องจบแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
มืดเลย
กดไลค์ กดแชร์เอาไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็สี่ทุ่ม
เดี๋ยวขึ้นมา
ก็ไปกินข้าวแล้ว ต้องไปกินข้าวแล้วนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ